กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมวีระชัยแสงสว่างผู้ฝึกสอนตะกร้อจังหวัดชลบุรีสังกัดอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ เราโชคดีนะครับในส่วนของชลบุรีเพราะว่าในส่วนที่โชคดีก็คือว่าเป็นหน่วยสังกัดของสถาบันพละศึกษาซึ่งมีโรงเรียนกีฬาผมก็เป็นผู้สอนในโค้ชโรงเรียนกีฬาด้วยนะครับเราก็จะมีการฝึกซ้อมต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับหลังจากเสร็จภารกิจไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาส่วนหนึ่งที่มีโอกาสเข้าไปเก็บตัวแคมป์ทีมชาติไทยออกมาแล้วก็มีการฝึกซ้อมต่อเนื่องแล้วก็ในการฝึกซ้อมนะครับในการฝึกซ้อม ในส่วนหนึ่งนะครับก็สตาฟทีมงานแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับก็ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านสมรรถภาพวิชาการกีฬาก็ดีหรือว่าเทคนิคการฝึกซ้อม ในส่วนของด้านวิชาการกีฬานะครับเราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบหายใจออกซิเจนนะครับนะซึ่งระบบนี้ ยังใช้ได้ดีกับนักกีฬาทุกประเภทนะครับก็คือในเรื่องของ สมรรถภาพระบบหายใจระบบไหลเวียนเลือดนะครับที่ สามารถทำให้นักกีฬานะครับยืนระยะนะครับเล่นในระยะเวลานานๆหรือในช่วงแต้มที่ สูสีและเบียดกันเนี่ย นะครับสามารถที่ทำให้นักกีฬา จังหวะหรือว่าความสามารถที่มีอยู่จะเล่นได้โดยที่ไม่เพี้ยนนะครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย